กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะครับกับเกมโรมานะฮะกับช่องสล็อตสายหลอนนะครับเป็นช่องสำรองของสายบุญนะครับสายบุญจะเป็นช่อง stream นะครับ จากเมื่อวานที่ stream แตกเป็นหมื่นนะครับนะของโจ๊กเกอร์นะครับนะ ก็เหยียบมา2เว็บแล้วทั้ง XO ทั้งโจ๊กเกอร์2วันก่อน3วันก่อนก็แตกของ XO ไปแล้ว10,000วันนี้ก็เมื่อวานก็แตกของโจ๊กเกอร์ไปอีก10,000โอเคครับวันนี้จะมาทุน100นะครับนะของคุณมดนะครับ ทุน100ลองให้ดูหน่อยครับจาน bet 6นะครับทับ bet 6 3รอบ bet 7.5 3รอบ bet 9ยาวๆครับแล้วก็ทิ้ง wallet มาให้ผมเลยโอ้ย มั่นใจเขาสิแตกครับเนาะโอเคครับไม่มีบอกว่าวนรอบนะผมจะไม่วนนะครับนะ ถ้า สูตรแตกเกินทุน100ถือว่าแตกนะครับต่ำกว่าทุนถือว่าไม่แตกนะโอเคป่ะคุณมด นะครับ เดี๋ยวลองดู bet 6ครับผม bet 6ทับ3รอบจัดไป รอบแรกครับโอเคเต็มแถวนะครับผม นะ โล่โอ้โล่มาว่ะโอเคครับ มาไหม ไม่มา ก็บวกอยู่ ไปรับไปครับไปครับรอบที่2รอบที่3องุ่นว่าองุ่นกับเหยือกได้อยู่นะองุ่น4ช่องใช่ไหมใช่องุ่น4ช่องครับผม ตามด้วยเสือครับ เสือหรือสิงโตวะ โอเคครับเข้า free spin ไปนะฮะ bet ที่2เข้า free spin ไปเอ้ย bet ที่3ดิ free spin ไป ไปฮะ โอเคครับฟันไปเรื่อยๆฮะฟันไปเรื่อย ยาวๆนี่คำว่ายาวๆผมขอเป็น10รอบนะครับ คำว่ายาวๆผมขอเป็น10รอบนะ bet 10รอบถ้าแตะก็คือแตะนะครับไม่แตะก็ตามนั้นนะฮะ โอเคครับองุ่น4ช่องครับ ไปครับผม ไปฮะ ฟันอยู่ครับเหยื่อครับผม ไปฮะลองขึ้น 7.5 ดูนะครับ3รอบนะฮะ2 3สวยครับ ไปครับเราขยับเพจกันนะครับ เพจ9แล้วนะครับผม10รอบ10รอบเกินทุนถือว่าแตก ต่ำกว่าทุน ไม่แตก ตกลงตามนี้ one โอ้ฟันไปบวก2สวยครับเหยือกอุ้ยเหยือกฟันไปคูณไป2 18บวกไป33 45กี่รอบบอกอีกเท่าไหร่81รอบ รอบที่2 3รอดไหมครับคุณหมวดจะรอดไหมครับ รอดไหมเอ่ย4 5ได้เพียงแต่ภาวนา โบนัสผ่านไปแล้วครับผมผ่านไปอีกแล้วครับโบนัส6 7 7นะ 7นะเกิน96 7นะ8 9 เย้10ปั๊บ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 โอ้แถวไม่ถึงครับ5แถวอ่ะ5ช่องอ่ะ ครับตามนั้นนะครับ ไม่แตกนะครับนะ เราขยับกันนะครับ ตามผมไป8ไปฮะ ไปครับ ปั๊บ 8 9ยับเยินยับเยิน ยับเยิน ไปครับผม ไปครับ นะ แล้ว ไม่แตก ไม่แตกวะ แม่งสตรีมแม่งแตกเอาแตกเอาอยู่ ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้ว ไม่รู้จะเล่นยังไงแล้ว ยังจะฟันอยู่อีกเหรอ ได้เบ็ดคืนครับ โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็ไม่แตกนะครับก็ขอบคุณคุณโค้กครับนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมนะกับสวัสดีครับผม